นะครับเทปครับ5 คุณเอกระวังหล่นนะครับ
ครับผม
4 3
จะได้เทคใหม่อะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันก็อยู่ที่ย่างกุ้งนะคะที่เมียนมานะคะท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าดิฉันมายืนทำอะไรอยู่ริมถนนตรงนี้นะคะแต่สิ่งที่จะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมในวันนี้ก็คือว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของที่เมียนมาเนี่ยนะคะทำให้ธุรกิจหนึ่งซึ่งเติบโตตามมากับการเติบโตของเศรษฐกิจคือเรื่องของธุรกิจโฆษณาค่ะในวันนี้ดิฉันขอวันนี้เอกชัยอะไรนะลืม
กีรติวรนันท์ครับ
ธรรมดาด็อกเตอร์มังคุเกียรติวนันท์ค่ะ
ครับ
ในวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคือคุณเอกชัยกีรติวรนันท์นะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Media Intelligence เมียนมานะคะซึ่งเป็นบริษัทโฆษณาใหญ่ใน ทั่วโลกเนี่ยค่ะแต่ว่าอันนี้คือเบสที่เมียนมานะคะสวัสดีค่ะคุณเอกชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ต้องให้เล่าละว่าเพราะว่าคุณเอกนี่พี่ก็เห็นวอบแวบอยู่ที่กรุงเทพไปไปมาเหตุไฉนยายถึงมาอยู่ที่เมียนมาละ
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ ก็ ต้องบอกว่าวันนี้เมียนมาเป็นประเทศที่กำลังเปิดประเทศนะครับแล้วก็วันนี้มีคนไทยหลากหลายอาชีพที่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจสินค้าไทยได้เข้ามาที่นี่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้วันนี้บริษัทโฆษณาต่างๆได้เริ่มเข้ามาแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
MI เนี่ยก็คือจริงๆแล้วบริษัทเป็น Media House ที่เป็นอันดับ2ในกรุงเทพนะครับได้เข้ามาร่วมทุนกับบริษัท
ค่ะ
MSTF ซึ่งเป็นบริษัท
เป็นลักษณะร่วมทุนถูกไหมคะค่ะ
ใช่ครับเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างคนพม่าเองนะครับแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทย3ประเทศครับ
ค่ะ อ๋อสามประเทศเลย
ครับผม
โดยที่คนทางพม่านี่ก็เป็นบริษัทโฆษณาอยู่แล้ว
เป็นบริษัทโฆษณาซึ่งเปิดมาเป็นบริษัทโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในพม่า18 ปีครับ
ค่ะแต่ก่อนนี่ธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้างก็เป็นระดับท้องถิ่นหรือยังไง
ครับ ก็เป็นระดับท้องถิ่นครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยโฆษณาสินค้าก็จะเป็นสินค้า local ซึ่งปัจจุบันสินค้าไม่ว่าสินค้าไทยเนี่ยเริ่มเข้ามาที่
ค่ะ ค่ะ
MSTF หลายตัวอย่างเช่นแบรนด์นะครับแบรนด์ที่เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหรือแม้ใช่ครับหลายๆตัวที่เข้ามาตอนนี้เยอะมากครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแบรนด์ยอดซุปไก่ ค่ะ ค่ะ รวมถึงว่าอย่างสมมุติว่าบริษัทข้ามชาติอะค่ะแต่ว่าสินค้าผลิตในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นกลุ่ม
ครับ
Unilever P&G อะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากครับพี่ยูนิ
ก็คือถืออันนั้นคุณเอกจัดเป็นสินค้าไทยหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันต้องเรียนพี่ชารอตอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้ววันนี้มันมีทั้งสินค้าไทยเช่นอย่างบริษัทแบรนด์เป็นเซเลบอสสินค้าไทยอย่าง
ค่ะ
Unilever ถือว่าเป็นบริษัทข้ามชาติที่เข้ามานะครับแล้วก็รวมถึงอย่างบริษัท
ค่ะ ค่ะ
Honda มอเตอร์ไซค์ที่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แม้บริษัทที่ใครจะไปคิดว่าไทเกอร์บาร์มซึ่งเป็นยาหม่องตาเสือ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาทำธุรกิจที่นี่
ค่ะแล้วก็มีใหญ่ยักษ์อย่างเช่น SCG
SCG
ก็เข้ามาที่นี่
หรือแม้กระทั่งคูโบต้าเราเองนะครับก็เข้ามาทำธุรกิจที่นี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการประชาสัมพันธ์หรือว่าสื่อโฆษณาให้คนในท้องถิ่นรับทราบว่าวันนี้มีสินค้าต่างๆเหล่านี้ขายในพม่าครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อแล้วทีนี้เนี่ยนะคะทางบริษัทแม่ก็คือ
ครับ
Media Intelligence เนี่ยมองได้ยังไงว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาเหมาะและที่จะต้องมาส่งคุณเอกมาลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ก็ถ้าถามว่าจังหวะมันเกิดจากตรงนี้ครับพี่เพราะว่าเนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงต้องเรียกว่าเราเป็นบริษัท media house แห่งแรกในเมืองไทยที่เข้ามาทำธุรกิจที่นี่
ค่ะ ถืออย่างนั้นได้เลยค่ะ
ใช่ครับถือว่าเป็นแห่งแรกเลยเป็นบริษัทแรกก็ว่าได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าบริษัท
ค่ะ ค่ะ
Unilever เองหรือบริษัท P&G ที่เป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยเขามีบริษัทที่เป็น ต่างประเทศเขาเข้ามาทำอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้วแต่ว่าเราถือเป็นไทย
ใช่แต่ถ้า เราถือว่าเป็นบริษัทคนไทย media house คนแรกที่ได้เข้ามาในแยงกองแห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ มองว่ายังไงคะตลาดเรามี projection มี การทำ feasibility study ว่าควรจะต้องมาเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ครับผม ก็จริงๆแล้วเราเริ่มจากจริงๆแล้ววันนี้ถามว่าเรามาเนี่ยเราจะดุยๆมาเองเนี่ยคงลำบากครับพี่
ค่ะ
เรามี base ที่ดีก็คือเรามีบริษัท MSTF ซึ่งเขามีฐานลูกค้าเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยเอาไปว่าผมขอพูดตัวเลขกลมๆคร่าวๆว่ารวมกับ
ค่ะ
NC ที่เป็นของญี่ปุ่นคือบริษัทชูโอเซนโก
ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นบริษัทของญี่ปุ่นครับผมก็รวมกันแล้วก็ไม่ต่ำกว่า100
โอเคชูโอค่ะค่ะ
ล้านบาท
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นต่อไปมันก็ต้องเติบโตมากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเท่าที่ดูทุกคนจะถาโถมมานะ
ครับผม แน่นอนครับแน่นอนครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คะแต่พี่เห็นการเติบโตอย่างเช่นธุรกิจ real estate มีคอนโดมีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นบริษัทที่อาจจะเป็นชาติอื่นแล้วก็มาเปิดในที่ย่างกุ้งอย่างเงี้ยนะคะเรารับทำให้เขาด้วยไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเราวันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้รองรับแค่ลูกค้าคนไทยเรารองรับลูกค้าต่างชาติอย่างวันนี้ลูกค้าซัมซุงนะครับเป็นคนมาเลเซีย
อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าเกาหลี
ค่ะ
นะครับวาวีหรือโทษครับวาวีนี่เป็นมือถือจากจีน
ค่ะ
หรือว่าจากประเทศเกาหลีก็ตามวันนี้ลูกค้าต่างชาติก็เข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้รองรับเฉพาะสินค้าไทยเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เพราะฉะนั้นในบทบาทของคุณเอกเนี่ยนะคะคือหาตลาดลูกค้าหรือว่ามาจัดการให้ลูกค้าเป็นหลัก
ครับ คือจริงๆแล้วผมทั้งสองอย่างครับพี่ก็คืออย่างแรกคือผมจะต้องบริหารดูแลลูกค้าประจำก็คือ2
ค่ะ
main agency ที่เราดูแลก็คือ
ค่ะ
MSTF และ Chuo Senko
ค่ะ อ่า
ซึ่งวันนี้มีลูกค้าอยู่ในมือเกือบ 50-60 ราย แล้วผมก็ต้องหาลูกค้าใหม่เพิ่มเติมที่เป็นลูกค้าคนไทยที่กำลังเข้ามา
เออ ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเรากำลังคุยกับโออิชิ ใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้น
อ่าค่ะ คุ้นๆนะชื่อเนี้ย
ใช่ครับคุณครับโออิชิครับเรา
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็คุยกันว่าเอ๊ะสนใจทำอะไรเราก็เตรียมเรื่องของ Media Landscape ที่จะเข้าไป present เพราะว่าความยากของการที่เราจะต้องเรียนรู้กับคนพื้นฐานของพม่าเหมือนกันครับพี่
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยเท่าที่ทราบคือบทบาทของคุณเอกเองเนี่ย
ครับ
จะเป็นเรื่องสื่อโฆษณาเป็นหลักถูกไหม
ใช่ครับพี่
ที่เราจะต้องมายืนกันอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะฟังเสียงแตรปิ้นปิ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
คุณเอกต้องการที่จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องของสื่อโฆษณา
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะว่าข้างหลังเรานี่คืออะไรบ้าง
ครับ โอเคก็จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่า ธุรกิจวันนี้ที่พม่าไม่ได้มีแค่ป้ายโฆษณาอย่างเดียวนะครับจริงๆบริษัท MI เนี่ยเราดูแลแม้กระทั่งสื่อโฆษณา
ไอ้นี่เห็นหรือเปล่าเนี่ย เพื่อความชัวร์เดี๋ยวตกงาน ต้องมาขายน้ำพม่าโทษเอาใหม่ค่ะ
<laughs> โอเคครับ ก็ถ้าเรียนตามตรงว่าจริงๆวันนี้ บริษัท MIM เนี่ยนะครับ
ค่ะ
Media Intelligence เมียนมาไม่ได้ดูแลเฉพาะในเรื่องของสื่อโฆษณากลางแจ้งอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับเรารวมถึงสื่อโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์ทุกอย่าง
อันนั้นคุณเอกดูแล
ดูแลทั้งหมดครับรวมถึง
ค่ะค่ะ
out of home ทุกชนิด
อ๋อค่ะ
นะครับก็เราก็จะดูแลตรงนี้ทั้งหมดเพื่อเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าที่ต้อง การโฆษณาเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
นะครับต้องเรียนพี่ชลอตอย่างนี้ครับว่าวันนี้ MI ไม่ได้เป็นแค่บริษัทมีเดียซื้อมาขายไป
อืม
เราจะมองเรื่องของกลยุทธ์
ค่ะ
ทางการตลาดที่ว่าวันนี้จะสื่อสารอย่างไรให้ผู้บริโภคเข้าใจแล้วได้เกิดการทดลองใช้ด้วย
อืม
นะครับวันนี้ MI จะแตกต่างจากบริษัทมีเดียทั่วไปที่แค่ซื้อมาขายไปไม่ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นของคุณเอกก็จะต้องมี
ครับ
ลูกน้องมีพนักงาน
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ตอนนี้มียัง
มีแล้วครับเป็นคนพม่าทั้งหมด
<laughs> เพราะเห็นมาเริ่ม
9 ชีวิตครับ
ทั้งหมด9ที่โอก้าวหน้าค่ะ
ใช่ครับพี่โอ
แต่ว่าทราบว่ากว่าที่จะตั้งออฟฟิศได้อะไรพวกนี้ก็มีเรื่องที่จะต้องเสาะแสวงหาอะไรเพราะว่า
พอสมควร
เรื่องของทั้งออฟฟิศบ้านอยู่อาศัยเองด้วยถูกไหมคะเดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้ไหมคะว่าการจะสตาร์ทอัพธุรกิจแต่นี่ก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพเหมือนกันนะออฟฟิศในเมียนมาเนี่ยต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 อันดับแรกผมว่าสิ่งแรกคือเรื่องของการเป็นบริษัทจดทะเบียนที่ร่วมทุนกับคนพม่าเนี่ยใช้เวลาในการเตรียมงานเนี่ยประมาณ2ปีครับ
ฮะ
2ปีครับในการจดทะเบียนบริษัทนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีเราจะเข้ามาก็เข้ามาได้
เหรอคะ อ๋อค่ะ
ต้องมีการขออนุญาตจากทางการนั่นคือ step แรกของการจดทะเบียนบริษัท
ค่ะ
นะครับอันที่2ความยากที่สำหรับตัวผมเองก็คือผมจะต้องหาที่พักอาศัยนะครับเพราะว่าที่พม่าเองเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
demand supply ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ความต้องการคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยทุกคนถาโถมเข้ามาที่เมืองแต่ว่าความเจริญเติบโตของที่พักหรือที่อาศัยเนี่ยไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดการแข่งขันแล้วก็ราคาเนี่ยเอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ผมเนี่ย ต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
ก็ขอพูดเป็น US ดอลลาร์แล้วกัน
ค่ะ
ก็เกือบประมาณ 3,000 US ดอลลาร์ต่อเดือน
โอ้ก็ประมาณแสน
เกือบแสนครับพี่
เกือบจะเป็นลักษณะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด
เป็นคอน โดมิเนียมครับเป็นคอนโดมิเนียมแต่เพียงแต่ว่าคอนโดมิเนียมที่พม่าจะต่างจากคอนโดมิเนียมที่ไทยตรงที่คอนโดมิเนียมไทยจะเป็น
ค่ะ
studio type
ค่ะ
คือเป็นห้องแบบ4x6
อ่า
แต่อันนี้จะประมาณเกือบ200 ตารางเมตรมี3 ห้องนอนมีห้อง
เอ่อ
living room มีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เท่าที่ได้ยินมาคือว่าที่นี่ไม่มีเล็กกว่านั้นใช่ไหม
ส่วนใหญ่เนี่ยผมเองก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราจะเอาคอนโดเล็กๆได้ไหมแต่พฤติกรรมของคนพม่าส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวใหญ่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเวลาอยู่ก็จะอยู่คุณพ่อคุณแม่อยู่ทั้งครอบครัวเลยครับ
อ๋อ
มันเลยจำเป็นต้องมี3ห้องนอน2ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนั้นอีกหน่อยพี่ก็เอาทีมงานมาอยู่ที่คุณเอกได้จะได้หายว้าเหว
ยินดีครับพี่ยินดีครับเพราะว่าโรงแรมที่นี่คืนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 8,000 บาท
อ๋อค่ะ
พอสมควรครับพอสมควร
โรงแรม 8,000 บาทเนี่ยนะพี่มาเมื่อ4 ปีที่แล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
อย่างชาเตรียมเนี่ยอยู่ระดับ 1,800 บาท
ไม่มีแล้วครับพี่
<laughs> ตอนนี้กลายเป็น 8,000
<laughs> ถูกครับพี่ถูกครับพี่
คือน่าชื่นชมนะคะเพราะว่าทำให้เศรษฐกิจเขาโตขึ้นมาค่ะทีนี้เรื่องของออฟฟิศเนี่ยค่ะก็ได้ยินว่า
ครับ ถูกครับ ครับ
แพงพอควรเลย
ก็ออฟฟิศนี่ก็จริงๆต้องเรียนนำตรงว่าอย่างนี้ในเบื้องต้น
ค่ะ
MI เนี่ยเราเป็นบริษัทคนไทยก็จริงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องขอความช่วยเหลือจากทางพม่าเองก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยเราคงต้องอยู่ออฟฟิศที่เดียวกับเขาเพราะว่าเรื่องของระบบบัญชีเรื่องของภาษีต่างๆเราคงต้องขอความช่วยเหลือเขาแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเมื่อเราเติบโตเราต้องแยกบริษัทออกมา
ค่ะ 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 อ๋อตอนนี้เราอยู่กับที่ partner
เราอยู่กับ NFTF อยู่ครับ
อ๋อค่ะซึ่งเป็นออฟฟิศอยู่ใกล้สนามบินนี่ด้วยแล้วเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็อันนั้นก็เช่าออฟฟิศก็เดือนหนึ่งก็
อ๋อ
4,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อเดือน
หมายถึงว่าที่เราจะต้องจ่ายเขาหรือว่าทั้งหมด
เรา revenue sharing แบ่งกับเขาครับ
อ๋อค่ะ4,000เหรียญ
4,000 เหรียญ
ที่ประมาณไซส์ขนาด
ก็เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ
อ๋อเป็นบ้านเลย
ใช่ครับเป็นบ้านเดี่ยวครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ทีนี้นอกจากเรื่องนี้เนี่ยจะอยากจะให้คุณเอกเล่าเรื่องของป้ายโฆษณาค่ะว่ามันเป็นสัมปทานหรือเป็นยังไงคะเราเป็นคนมาตอกเสาทำเองหรือว่าเป็นทางรัฐบาลทำไว้แล้วเราไปเหมามา
ครับ อ๋อ ต้อง เรียนพี่อย่างนี้ครับว่าวันนี้ มีบริษัทหลายบริษัทมากไม่ว่าแม้กระทั่งบริษัทคนไทยบริษัทต่างชาตินะครับได้เข้ามารับสัมปทานกับต่อจากรัฐบาลอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าเราเองวันนี้ถ้าเราอยากได้สื่อตรงไหนใน location ไหนทำเลไหนจะมีซัพพลายเออร์ประมาณเป็น10ครับ
ค่ะ
มาเสนอเรามา offer เรา
อ๋อ
ครับพี่จะเป็นระดับนั้น
เพราะฉะนั้นเราก็ยังเป็นทอดสองดีใช่ไหม
ข้อ 2อยู่ดีครับ
ทอดสองต่อจากคนที่รับมาอยู่ดีจะเป็นทอดหนึ่งนี่ยังไม่ได้
ถูกครับถูกครับ ถามว่าท่อหนึ่งได้ไหมผมว่าในอนาคตมันสิ่งที่เราต้องเตรียมครับเพราะว่าวันนี้สิ่งที่ MI อยากจะสร้างความแตกต่างในธุรกิจสื่อโฆษณาในพม่าคือเราอยากจะสร้างคอนเทนต์เป็นของตัวเราเองด้วย
อืมค่ะ
นะครับเพราะวันนี้ผมได้ร่วมกับบริษัท จากเมืองไทยบริษัทหนึ่งได้มีเอานำทำรายการ Myanmar Got Talent
อ๋อ
นะครับประกวด Miss World
นี่น่าเห็นป้ายอยู่ค่ะ
ใช่ครับ Miss Myanmar World ซึ่งกำลังจะเข้ามาที่นี่เหมือนกัน
อันนั้น ลูกค้าของเราเป็นสปอนเซอร์หรือยังไง
คือตอนนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่เป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
international content ที่กำลังเข้ามาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราเป็นบริษัทโฆษณาที่ผมก็เริ่มเข้ามาขายลูกค้าเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จัดเป็นแพ็กเกจ
แต่ไม่ได้เหมาเหมือนในประเทศไทยในประเทศไทยเหมือนอาจจะมีรายเดียวที่แบบรายใหญ่เหมา
ใช่ครับที่นี่อย่างยกตัวอย่างรายการ Myanmar Got Talent เนี่ย
ค่ะ
ที่นี่จะมีสปอนเซอร์อยู่3รายแต่ในเมืองไทยเนี่ยจะเพียงรายเดียว
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับผม
คุณเอกบอกได้ไหมคะว่าอย่างค่าเช่าเนี่ยโดยประมาณก็ได้ไม่ใช่
ครับ
exact ว่าอย่างค่าเช่าป้ายอย่างเงี้ยป้ายละประมาณเท่าไหร่
ครับ จริงๆไซส์ของป้ายกับราคาจะแตกต่างตามไซส์อะพี่แต่ว่าเฉลี่ยก็ประมาณตั้งแต่500เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์ต่อเดือนขึ้นไป
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลจะขึ้นอยู่ว่ากี่เดือนที่เราเช่า 3 เดือน6
ค่ะ
เดือน1 ปีอย่างนี้เป็นต้น
นี่เราคุยกันเพี้ยนมากเลยนะคะเพราะว่าพายุฝนเริ่มจะมา
ที่นี่หน้าฝนต้องบอกว่าตกแทบจะทุกวันครับเหมาะกับหน้าฝนจริงๆครับพี่
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นความรู้นะคะทีนี้อยากให้คุณเอกบอกกับท่านผู้ชมนะคะหนึ่งในเรื่องของการที่จะมาสตาร์ทอัพธุรกิจที่เมียนมา
ครับพี่
ควรจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
โอเคก็ผมว่าอันดับแรกนะครับถ้าจะมาพม่านะวันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือจะต้องอันดับแรกเลยเรื่องที่เรื่องทำเลสำคัญที่สุดนะครับจะต้องหาที่หาทำเลเพราะว่าตอนนี้ที่ดินที่ทุกอย่างที่ราคาแพงมากราคาสูงมากนะครับจะต้องมีการเตรียมตัวและที่สองอันดับ2ต้องหา partner ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นเพราะถ้าเรามาแบบ alone โดดเดี่ยวเนี่ยลำบากแล้วเหนื่อย
ทุกคนพูดหมดนะคะท่านผู้ชมว่าควรจะต้องหา partner ที่เป็นท้องถิ่นเพราะว่า ด้วยเรื่องภาษาด้วยเรื่องความเข้าใจอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างยังมีปัญหา
ใช่ครับ ใช่ครับ มีปัญหาพอสมควรเพราะอย่างผมเองเนี่ยทำงานนะทุกวันนี้เราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
ค่ะ
นะครับกับทีมงานกับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ต้องหาให้ถูกฝาถูกตัวด้วยละกัน
ถูกครับพี่
นะคะค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกมากนะคะฝนก็ไล่เรามาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นขอบคุณคุณเอกมากนะคะ
ฝนลงมาแล้วครับพี่ ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห
<laughs>